Happy birthday ฉ t o ปั๊ happy เ i r t h d a y h a p า y b i r t h d a าเก้นเขาทำอะไรกันเนี่ยป้าเป้ามาพูดมาจิเป้าจะตานเปล่าจะตีนเป้าเจ้เป้าเาเป้าช่วยน้องเซล เอาเห็นน้องอ่ะ Felix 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 ไหนเปล่า Felix, จะไปแล้ว